วันนี้เราจะไป เที่ยวเกาะล้านนะครับ
ไปไหมครับสปีดโบ๊ทคนละร้อยห้าสิบ
รอนานไหมครับ
ของเราเหรอ
ใช่
ทุกสิบนาทีค่ะ
ทุกทุกสิบห้านาที
ได้
อันนี้ประมาณกี่นาทีออก
ยี่สิบนาที
ยี่สิบ
สิบนาทีค่ะ
สิบนาที
ไปอย่างเดียวคนละร้อยห้าสิบค่ะถ้าไปกลับกลับวันไหนก็ได้คนละสามร้อยบาท กี่คนคะ
ไปหนึ่งคนครับ
ไม่ใช่ของใช่ของเราเหรอไม่ใช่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 ของเราอยู่นี่
ไปครับลงเรือทุกคน
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's
คนเราลงเรือจากตรงนู้นนะครับเราก็เดินมา ขึ้นฝั่งมาตรงนี้จะมีรถสองแถวนะครับราคาไม่แพงนะครับยี่สิบสี่สิบบาทแล้วก็ เช่าจักรยานยนต์นะครับ สองร้อยบาทต่อหนึ่งวันนะครับผมน้ำมัน เต็มถังเลยนะครับพี่แกเติมให้ นี่จะมีป้ายป้ายบอก ตารางแผนที่อยู่นะครับราคา ค่าโดยสารนะครับรถสองแถว นักท่องเที่ยว สามารถเรียกได้ใช้บริการได้นะครับว่าจะไปไหน
จะออกแล้วนะปิดบอลไหมเหลือสองคนเอง
นี่นะครับทุกคนกำลังเดินรถนะครับรถสองแถวนะครับ เดี๋ยวเราไปหา เช่ามอเตอร์ไซค์นะ เดี๋ยวขอเดินดูมอเตอร์ไซค์ก่อนนะครับ ครับผม โอเคครับทุกคน เราได้มอเตอร์ไซค์มาแล้วนะครับซื้อเช่าเช่ามาจากตรงท่าเรือนั่นเลยนะครับ ในราคาสองร้อยบาท แล้วเราก็ลุยตะลุยรอบเกาะเลยทุกคนไป ถึงหาดนวลแล้ว มีอะไรเด็ดบ้างหาดนวล มีที่นั่ง บรรยากาศหาดนวลเนาะ น้ำใสนะครับผมคลื่นไม่แรง ไม่รู้มีปะการังหรือเปล่า โอเคครับทุกคนเราไปดำน้ำ เราไปดำน้ำหาดนวลนะครับผม โอเค สวยงามหรือเปล่าทุกคน ใช่ครับ ไม่มีปะการังนะครับมีแต่หอยเม่นทุกคน แล้วก็ปลา อ่าพัทยาภาคกลางนะ มี มี มีหน้าหนาวด้วยคงจะดีนะครับ เรียกว่าภูเขาเยอะ แต่อากาศร้อน นี่ขนาดยังไม่ถึงเมษายนนะทุกคนร้อนมาก ต้องต้องขี่รถต้องเช่ารถขี่เท่านั้นนะครับทุกคนถึงจะมันนะครับ จะแว้นได้นะทุกคน หาดแสม ทำไมมันเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปดู พาทุกคนเข้าไปชมนะครับ หาดค่อนข้างเยอะนิดนึงทุกคน หาที่จอดรถ บรรยากาศดีครับหาดทรายขาว ขาวเฉพาะตรงนี้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะทุกคน หาดนี้หาดค่อนข้างหาดใหญ่ น้ำใสมาก นักท่องเที่ยวเยอะครับหาดสวยนะทุกคน เดี๋ยวเราไป หาดอื่นต่อนะ พาทุกท่านไปชมหาดอื่นต่อ ทางลัดสู่หาดตาแหวนนะครับผม แต่ว่าทางค่อนข้างเล็กนะครับ มีโค้งแบบนี้ทุกคน ขับขี่ด้วยความระมัดระวังนะครับ อันนี้มันเป็นทางลัดมันค่อนข้างที่จะชันนะทุกคน นี่ก็จะเป็นถนนหลักแล้ว เป็นหาดตาแหวน เดี๋ยวเราไปชมหาดตาแหวนกันเลยครับผม ไป หาดนี้หาดใหญ่นะนักท่องเที่ยวเยอะนะครับ เป็นจุดท่าเรือด้วย ที่จอดรถก็นะ บรรยากาศหาดตาแหวนกับนักท่องเที่ยวจีน โอ้ my god อันนี้จะเป็นคนจีนครึ่งประเทศหรือเปล่าทุกคน แต่ว่า หาดทรายทรายละเอียดเลยนะครับ หาดทรายละเอียดน้ำใสมากครับ แต่คลื่นแรงนะครับ ว่ายน้ำไม่ได้นะว่ายน้ำไม่สะดวกนะครับคลื่นแรงเกิน โอเคทุกคนเดี๋ยวพาชมบรรยากาศแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราไป ชมที่อื่นต่อครับ